อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ อะไรกันเนี่ย เนี่ย อันนี้ผมไม่เหมาได้ไหม โอ้นี่เหรียญบินอาจารย์โอพัฒน์ เหรียญเนี้ยปลูกเสกแล้วเหรียญ วิ่ง ในพระอุโบสถ เดี๋ยวพี่พิสิทธิ์มาเอาใช่ไหม ถ้าพี่พิสิทธิ์ปิดพระผมก็สบายใจอย่างหนึ่งคือพี่พิสิทธิ์มาเอาเอง เหรียญบินอาจารย์โหพัฒน์ เป็นเหรียญที่ปลูกเสกแล้วเหรียญวิ่งในโบสถ์ ปลูกเสกที่วัดถ้ำเขาน้อย เนี่ยนับสิบเอ็ดกล่องอะลูก นี่แท้ทั้งหมดนะครับพ่องาพระบ้านก็จะประมาณนี้เหรียญหล่อพ่องา ปิดตาปูโต๊ะ อย่างเยอะ เอาฟังราคา ไม่เหลือแต่บางครั้งอะองค์เดียวก็หลุดแล้ว จริงๆนะ สำหรับพระเครื่องแบบนี้พ่อมุ้ยดอนไล่
เอาไว้ข้างในห้อง
วัดจุฬา รุ่นแรก
เป็นพัดลม
วัดถ้ำสิงโตทองหมูโต๊ะ เอา พระอุตมะ ใครได้ลูก พองาเต็มเลย พิษโลก พี่พิสิทธิ์ โอ้ยแบบนี้ ไม่ยังเยอะมากผมบอกครับ ไม่ได้เยอะธรรมดาอย่างเยอะมากฮะ แท้ทั้งหมดแล้วเป็นพระบ้านจะเป็นพระสวยทั้งหมด พระบ้านเนี่ยจะแท้และสวย เต่าองค์นี้มีจานด้วยนะ ผมเชื่อเพื่อนๆชอบ อย่างเงี้ยแอดมินครับ เอาไปเรียงนะฮะ โคนอนมีแนวโน้มราคาขึ้นไหม คือต้องบอกครับถ้าถามผมเกี่ยวกับพระวัดโคนอนนะนะพุทธคุณสูงกว่าราคาที่คุณแขวนกันอยู่เยอะ ถ้า นะ เราจะคำนวณ พุทธคุณปิดตาวัดโคนอนได้ออกมาเป็นราคาใครเสกฮะปู่โต๊ะเสก ปีอะไร หนึ่งสี่หนึ่งห้า แน่นอนนะ หนึ่งสี่หนึ่งห้าเท่ากับพระยุคแรกหลวงปู่โต๊ะเลยนะออกก่อนปิดตา ยันดวงออกก่อนปิดตา นะจัมโบ้หนึ่งจัมโบ้สอง แล้วราคาเท่าไหร่ฮะ ถ้าคน นะในประเทศไทยล้านคน อยากแขวนพระที่หลวงปู่โต๊ะเสกเขารู้ว่าปู่โต๊ะเสกด้วยแล้วพิธีนั้นแบบโอ้โห ไม่ได้ปู่โต๊ะองค์เดียวด้วย เสกเนี่ย เฮ้ย ราคาไม่เกินพัน เขาพร้อมเช่าไหม เมื่อเขาพร้อมเช่าแล้วพอให้คนที่ชอบพระล้านคนแขวนไหมเพราะพระมีจำนวนการสร้างไม่ถึงแน่นอน เดี๋ยวผมหาวิธีปลุกเสกก่อน นะก็เอาตะกั่วจาก นะปิดตาปู่เอี่ยม มาทำ มีปู่โต๊ะเป็นประธาน พอเทียมกษัตริย์ตาพอแพ้พอเงินนายหอมพอแชมป์นายหอมพอสุดกาหลงพอทินปาเลไลพอทองอยู่ท้าเสาองค์นี้ทำผงยาจินดามณีนะ พอทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์พอบุญมีวัดอ่างแก้ว พอมีวัดกกพอเต๋สามงามพอเส่งกัลยาปู่สิมท่าผาป่องพอโดนามาตูมปู่กีหูช้างพอเนื่องวัดจุฬาพอทูนโพนิมิตพอแดงเขาพระได้อิฐพอหอมวัดสากหมากอาจารย์โอ้ย ตุ๊ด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  เนี่ยคือปิดพิธีปลุกเสกปิดตาคนนอน ใครเอาเอาองค์ละเจ็ดร้อย สวยแบบไม่ได้ใช้เลย ใครเอาพิมพ์ปิดไปมีให้ยี่สิบองค์เท่านั้น แล้วดูพิธีการจัดสร้างปีที่สร้างลายนามเกจิผู้ปลุกเสกปีหนึ่งห้า อะไรที่แพงมั่งระฆังร้อยปีพอเงินหนึ่งห้า มีเลิกวิเศษไง ผมมีเป็นร้อยตอนนี้เหลืออยู่เป็นร้อยกว่าองค์แต่ทำไมให้ยี่สิบ เพราะฉันก็อยากจะเก็บไว้วันที่คนรู้พี่รู้ได้เห็นไลฟ์นี้แล้วเขาหาแล้วมีเก๊ด้วยนะ เออฉะนั้นฉันมีแท้ฉันก็อยากเก็บไว้เป็นสมบัติฉันยามแก่ ที่แน่ๆฉันหยิบมาองค์หนึ่งนะฉันเลี่ยมทองรับขวัญหลานฉันเลี่ยมทองให้งานแต่งเพื่อนฉันเลี่ยมทองให้สมนาคุณใครฉันว่าฉันมีความสุข โอเค ผมเข้าอันนี้มานะครับ แต่ถามผมอะตอนนี้ผมรู้แฟนเพจผมอยากจะซื้อแต่พระสมเด็จ โอ้ นี่ รูปหล่อที่ส่องแล้วคลาสสิก เนื้อหาสาระสองสี่กว่าก่อนปีสองพันห้าร้อย ที่ไหน สไตล์การหล่อคล้ายพ่อแดงทุ่งคอกด้วยเป็นงานคล้ายงานพ่อแดงอ่ะ อ่าแสดงว่าเกจิองค์นี้ต้องไม่ธรรมดา นะมีเยอะๆแบบเนี้ยดี ทำให้ได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมาย เหมือนกันสักองค์ไหมพระหล่อ ไม่เหมือนนะ เดี๋ยวค่อยไปวิจัยกัน ว่าเป็นที่ไหนแต่สไตล์การหล่อ นะคล้ายพ่อแดงทุ่งคอกไหม อ่าแสดงว่าสร้างในยุคเดียวกับพระแดงทุ่งคอกอ่ะ อ่ะนี่ผมเป็นคนชอบแบบนี้ครับงานวิจัย นะครับเอาอยากได้อะไรกันเพื่อนๆว่ามาเอาอะไรก็ไม่รู้ถุงนี้อยู่ตรงหน้าอ่ะ เอาราคาเนี้ย หืมจะขาดทุนเปล่าไม่รู้ เอาอยู่ตรงหน้าแล้วจัดไป ได้หมดละ ใครได้ไปลูก พีพิสิทธิ์ โอ้ยนี่ เฮ้ย สิง ด้านหนึ่ง ด้านหน้าเป็นสิงด้านหลังเป็นลิง อ้าว โหถ้าตอกโค้ดพนันเชิงนี้เอาหัววางไว้ตรงเนี้ยเนี่ยมงคลบพิตร อ้าวหลวงพ่อบรรทูลสิงห์ รุ่นสอง พระน้ำประสาน โอ้พระชัย พอเดิมอ่ะโอเคพี่พิสิทธิ์ประทับใจกดเก้าให้ผมสามตัว อะไรอยู่ใกล้มือหยิบให้หมดเอาวันนี้ อันนี้ตะกรุดพ่อแทน นี่จะเหลือปู่เผือกวัดกิ่งแก้ววัดสลุดปะ ใช่เนี่ยออกวัดสลุดปู่เผือกวัดกิ่งแก้วปีสองศูนย์เนี่ย เนี่ยเล่นไงนะอ้าวนี่ ตะกรุดพ่อแทน เอาพันแปด เหรียญวัดสลุดเอาห้าร้อยอะไรหยิบใกล้มือให้หมดเอาวันเนี้ย นะประเด็นของหลวงพ่อแทนนะคือหาให้ไม่ได้แล้วนั่นนะคือประเด็นครับเพราะว่าแตกออกมาทีเดียวแล้ว หมดเลยตูมเดียว ลูกศิษย์พ่อแทนเก็บหมดนะ เพราะว่าพระราชบุรีอ่ะพอเวลาตอกแตกออกมาแล้วอ่ะเวลาแท้เนี่ยเซียนที่เนี่ยเขาให้ความชัดเจนกับนักสะสมเลยว่าเป็นพระแท้ก็มีคนมาป่วนนะว่าทำไมแตกมาเยอะอาจจะไม่แท้เซียนที่นี่ปกป้องพระบ้านตัวเองได้ แตกมาระดับเป็นพันองค์นะหลายพิมพ์อ่ะหมดเกลี้ยงไม่เหลือไม่เหลือออกสู่สนามพระเลย นะเพราะว่าเซียนเอ่ยพ่อค้าเอ่ยเขาอยากได้พระพ่อแทนกันมานานนะเขาไม่ได้ พอแตกออกมา หมดเกลี้ยง ห้าร้อย เป็นพี่ณัฐวุฒิตรงกันไหม อ่าพี่ณัฐวุฒิ อันนี้ขายได้พันกว่าบาทวัสลุด ส่วนตะกรุดพ่อแทนพันแปดพันแปดร้อยบาทสำหรับตะกรุดพ่อแทนอ่ะขอบคุณครับพี่พิสิทธิ์ไม่ได้เหนือบากกว่าแรงนะ ปิดตาวัดโคนอน ก็ผมแจ้งแล้วเจ็ดร้อยฮะ พอเต๋จะหาที่ไหนอ่ะพ่อแทนพ่อแทนพันแปดไม่มีใครปิดใช่ไหมฮะ เอาไปเลี่ยมไหมพี่เดี๋ยวใส่หลัง เนี่ยเอานี่ไว้นะกับขุนแผนพ่อแทนเดี๋ยวให้เลี่ยมแปะหลังให้อันหนึ่งทำโมเดลในการใช้พระพ่อแทน อืมอ่ะถุงนี้ เอาเถอะเพื่อนๆ ใกล้ๆมือวันนี้พระใกล้มือผมหยิบให้หมดอ่ะ พี่วุฒิชัยปิด สี่พันห้าร้อย ในนี้จะมีอะไรบ้างโอ้ผมผมจำได้แล้วล็อกเก็ตวัดไร่ขิงศูนย์ห้า เหรียญพ่อสมชายก็ สี่พัน แล้ว พ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่า รุ่นแรกอีกสองเหรียญ นี่ก็เหรียญละพันเอาไม่เป็นไรสบายไปแฟนเพจพ่อจง โอเคใครได้ไปกดเก้าให้ห้าตัว ผมมีความลับจะบอกอ่ะผมไม่ผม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 ไม่ไม่ไม่อยากจะบอกเลยแต่มีความลับจะบอก เพื่อนๆว่ากิ่งเนี่ยที่ไหน นะเป็นพระกิ่งเนื้อนวโลหะ นะ เอางี้ เพื่อนๆเชื่ออะไรผมยากไหมทุกครั้งที่ผมจับ จิ้งจกหลวงพ่อชูผมจะถูกหวย วันนี้ไม่เคยบอกใครนะว่ามันมันเป็นเรื่องที่พูดไม่ได้แต่วันนี้พูดได้ว่าแอดมินไม่อยู่ ทุกครั้งที่ผมจับจิ้งจกพ่อชูอ่ะ แล้วรู้บอกว่าก่อนแทงหวยเขาบอกว่าจิ้งจกตกลงมาจะไม่ดีใช่ไหม ไม่ได้คิดแทงหวยด้วย ตื่นเช้ามาเข้าห้องน้ำตอนสิบเอ็ดโมง ปกติไม่ค่อยตื่นก่อนเที่ยง นั่งห้องน้ำอยู่มีจิ้งจกตัวหนึ่งหล่นลงมาจากเพดาน แล้วมันไม่ได้หล่นลงมาแล้วมันแบบว่าวิ่งหนีนะมันหล่นลงมายืนจังก้าเอาขาทำตัวลอยอ่ะ
อุ้ย
แบบแบบสู้อ่ะ
อ่า
คือบางทีจิ้งจกอ่ะมันตกลงมาปุ๊บมันก็จะวิ่งหนีเลย
ไม่มีเลย
อันนี้มันจะยืนเหมือนตัวเนี่ยมังกรโคโมโดอ่ะ
อ่าอ่า
มันยืนสี่ขาแล้วพองสู้
เออ
ผมก็เลยแทงหนึ่งเจ็ด แล้วก็แปลกนะทุกครั้งที่ผมจับจิ้งจกพ่อชูหนองโลมาผมจะถูกหวย วันนั้นต้องขอบคุณนะที่ที่ใครเอาจิ้งจกมาให้ผมแล้วผมจับจับจิ้งจกองค์ใหญ่ลงมา ใครที่เคยเช่าจิ้งจกพ่อชูผมไปบูชา นะครับขอเสียงหน่อย กิ่งหลวงปู่บุญวัดบ้านนา ด้านล่างตอกเลขหนึ่งเจ็ด แล้วก็มีเลขหนึ่ง นะฮะเป็นนะครับ รูปทรงม้า กิ่งปูมนาก็โอเคครับ เนี่ยได้มาน่าสนใจ นี่ฟ้า ยี่ห้าเนื้อดำ จักรพรรดิแห่งยี่สิบห้าพระพุทธศตวรรษ ต้องมีครับพี่พันเทพอ่ะเมื่อวานได้มาแบ่งชุดนี้ไปรู้ทุนรู้กำไรแล้ว อ่ะ เอาราคานี้พอ อ่ะพี่ศักดิ์นรงค์ และเดี๋ยวดูเดี๋ยวปู่สุขปากคอมะขามเท่านี้เนื้อเดียวกับพระอุ้มบาทที่ผมให้ ทีเนี้ย พี่ยาต้อยไปเลย เนี่ย ชัดเจนครับ ปู่สุขก็เพราะขันนกกระจาบก็มีพระพิมพ์นี้เห็นไหม อันนี้เป็นเนื้อยาอันนี้หยิบให้โชว์ยังไม่ขายกิ่งอ่ะอันนี้พระกิ่งไป อ่ะวันนี้อยากให้เพื่อนๆได้มีโอกาสครอบครองพระองค์นี้ละ เอาว่าถ้าใครดูไลฟ์สดผมมายาวนานจะรู้เนี่ยปิดตาหลวงพ่ออะไร และไป search ประวัติท่านดูแล้วคุณจะตกใจ แล้วปิดตาของท่านเนี่ยผมเอาว่าคุณซื้อปิดตา ที่ว่าองค์หลายๆหมื่นเนี่ย ยังเจอง่ายกว่าปิดตาของท่าน ไม่ต้องบอกว่าของของหลวงพ่ออะไรนะแต่ผมเล่นพระมายี่สิบกว่าปีเจอองค์เดียว และไป search ประวัติท่านคุณจะตกใจ เนี่ย เอาเท่านี้ ให้มีตังสามหมื่น แล้วเดินไปหาพระหลวงพ่อผมเอาคุณก็ไม่ได้ ปิดตาอะไรนะ พี่ทวีอะ ที่ไหนพี่ทวีขอหน่อย เจอแต่ย้อนยุคไม่เคยเจอตัวจริง นะครับ เพราะเดิมไม่ใช่ เป็นเนื้อ ผงคุกลัก ท่านเป็นอาจารย์เพราะเชยวัดเจต เป็นอาจารย์ของเจ้าคุณโชติวัดพระปฐมเจดีย์ นะนี่คือปิดตาเมืองมหาชัย หลวงพ่อนินวัดตึก เหรียญหล่อของท่านอันหลายแสน ท่านมีเหรียญหล่อ ซึ่งแท้ๆหลายแสนครับ วัตถุมงคลของท่านเป็นตำนานทั้งสิ้นเพราะทำน้อย และไม่มีออกมาหมุนเวียนในวงการนี่คือปิดตาพระครูนินวัดตึก เจ้าคุณโชติพระปฐมเจดีย์ที่สร้างเหรียญหล่อองค์เป็นแสนๆลูกศิษย์ท่าน พ่อเชยวัดเจตที่เหรียญหลายหลายหมื่นศิษย์ท่าน ครับวัดตึกครับ นะแล้วยันเหมือนอะไร ยันนี้ที่เอาไปใช้ก็จะมีพ่อแก้ววัดช่องลมอ่ะ เอายันนี้ไปใช้มหาชัยครับ ปิดตาในตำนานแดนมหาชัยครับพระครูนินวัดตึก สุดละมีความสุขละ เนี่ย แล้วเป็นพิทวีได้ไปก็ ยิ่งมีความสุขนะ พระเลือกเจ้าของ นะผมบอกได้คำเดียวครับว่าอย่างนี้เรียกว่าพระเลือกเจ้าของครับ ผมเคยบอกนะคุณให้เอางี้ดีกว่าให้กำตังสามหมื่นอ่ะเดินหาปิดตาพระคุณนินวัดตึกอ่ะ ให้หาภายในสามเดือน แล้วองค์นี้สวยไม่ได้ใช้เลยครับ เอาว่ามีแบบเนี้ย หมื่นแปดผมซื้อนะ ผมแบ่งให้หมื่นแปดเนี่ยใครมีแล้วผมมาแปะหมื่นแปดผมก็ซื้อ นะเอาว่าหลายหลายคนยังไม่รู้หลวงพ่ออะไร นี่ถ้าเอาไป ทำเป็นปิดตาพุงป่ององค์ละสองแสนน่าจะได้สัก ยี่สิบองค์ อ่ะผมเอาราคานี้องค์สุดท้ายครับ เอาราคานี้เลย นะ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อผงคุกลัก พิมพ์แบบนี้ไม่มีเก๊ นะ พิมพ์นั่นชัดเจนเพราะขันก็ถอดพิมพ์นี้ไปสร้างพระ นะเนื้อตะกั่วพิมพ์บัวบาน แบบนี้เขาทำเป็นองค์พิเศษองค์ครูทำน้อยเปลืองเนื้อ นะครับ ครับโอ้วิทวีได้ไปคือว่าทำน้อยเพราะว่าเปลืองเนื้อถูกไหมหลวงปู่ศุขจึงมักทำพระองค์เล็กๆพอโตบางกระทิงอันนี้เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้พี่ทวีจะถ่ายรูปลง story เฟซเฟซเฟซบุ๊กด้วย นี่ นะขนลุกนะ จริงๆอะพระที่มีพลังอะเวลาจับก็จะขนลุกแบบนี้นะอยากจะบอกว่ามีแบบนี้เอามาขายผมได้ตังค์ผมอย่างเร็วไวฉับพลันแน่นอน แต่ใครที่เอาพระใหม่ๆมาขายผมพระที่ผมหาในตลาดพระผมได้ทุกวันเนี่ย ผมจะไม่ค่อยมีเขาเรียกนะฟิตซื้อ ต้องบอกอะผมมีตลาดพระ ผมขุกอยู่กับตลาดพระตลอดอะ อ่าฉะนั้นอะไรที่เอาตังค์ผมได้ฉับพลันคือพระเก่าแบบนี้ จัดมา เนี่ยพี่ทวีได้ไป โอเค โอ้โหปิดกันมาเต็มอยู่ที่เน็ตใครแรงหรือไม่แรง อ่ะ นี่ผมจัด ชุดพิเศษ ให้กับแฟนเพจ ผมหนึ่งชุด น่าจะดีสุดท้ายของวันนี้จริงๆ พ่อเปาะวัดช่องลม รูปหล่อ รูปเหมือนปั๊ม นะ หล่อประธานพรสองพันร้อยและสมเด็จ ชุดนี้ อันนี้องค์เดียวก็เป็นหมื่นแล้ว รูปเหมือนปั๊มชุดนี้ อยากให้คนเอาไปเก็บเอาเท่านี้ ไป พอแล้วครับสุดแล้ว วันนี้เห็นไหมรอยตะไบอุดทองแดง รูปเหมือน นะ ปั๊มเหมือนพ่อเดิมยุคพ่อเดิม เห็นไหม รูปหล่อโบราณ นี่ อันนี้ก็สามพันกว่าแล้วพอสมเด็จอีกพี่ทวีปิดพอแล้วครับเพื่อนๆ